สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูกันให้ค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเป็น1ใน7ที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับวันที่ 16 มีนาคมปี 2564 นี้นะคะ แต่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรืออันดับ 3 ค่ะ แต่เราก็จะยกมาแล้วก็นำมาอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับวันที่ 16 มีนาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระราหูนั้นได้โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 2563 แล้วนะ นั่นหมายความว่าในจังหวะนี้เวลานี้ ดาวพระราหูก็ยังคงอยู่ในเรือนพันธุ ได้เรือนที่ดีได้เรือนที่เฮงแบบนี้ ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ดวงของชาวลัคนาราศีกุมนั้นเริ่มเฮงมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนมีนาคม ที่ดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรโยกย้ายมาทับเนื้อทับตัวของคุณค่ะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวแห่งความเจริญก้าวหน้า ดาวแห่งเงิน ดาวแห่งทอง ดาวของความมีโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะ และการที่จะโคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ ย่อมส่งผลดีให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ในวันที่ 16 ดาวพระพฤหัสยังไม่ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวนะ แต่สมัยมองว่ามันจะมีจังหวะของโคจรของการโคจรทิ้งทวนของดวงดาวค่ะ การทิ้งทวนของดวงดาวนั้นจะเกิดขึ้นกับดาวดวงใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์นั่นเองนะคะ การทิ้งทวนของดวงดาวจะเกิดขึ้นก่อนที่ดาวจะทำการโยกย้ายประมาณ 7-14 วัน หรืออาจจะเกิดหลังจากดาวโยกย้ายประมาณ 10-14 วันก็เป็นไปได้ค่ะนั่นหมายความว่าในช่วงวันที่ 16 นี้อาจจะเป็นช่วงที่ดาวทิ้งทวนนะคะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นเกิดโชคเกิดลาภเกิดความเฮงก่อนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ลองไม่รู้นะชาวลัคนาราศีกุมภ์อีกประการหนึ่งนะคะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคได้เงินได้ทองได้รับการช่วยเหลือจากคนรักเป็นอย่างดีนะคะและดาวพระพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะได้โคจรมาเป็นเทวีโชคที่ราศีกุมภ์ด้วยนะคะดูเหมือนจะเป็นความเสื่อมเสียนะคะที่มีดาวมรณะมาอยู่ในราศีกุมภ์แต่ตรงนี้สมัยต้องบอกเลยค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงมรณะไม่ได้หมายถึงความเสื่อมเสียอย่างเดียวมรณะยังหมายถึงมรดกมรณะยังหมายถึงจบแล้วซึ่งเรื่องราวที่เคยผ่านมามรณะยังหมายถึงการโยกย้ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นการโยกย้ายการเดินทางนะคะหรือเรื่องใดที่มันข้องเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วได้มีการจบลงคุณสามารถนำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะคำว่าเทวีนั้นหมายถึงเพศหญิงนะคะเทวีโชคนั่นก็หมายถึงโชคที่มาจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ถือว่าเป็น1ใน7ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 16 มีนาคมปี 2564 นี้ค่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ